แล้วการลงทุนในต่างประเทศมันทำให้เรามีความเสี่ยงมากขึ้นยังไง เดี๋ยวแอดขอเล่าภาพนี้นะคะ สมมุติว่าเราต้องการซื้อของมูลค่า หนึ่ง ดอลลาร์ ซึ่งวันนี้อัตราแลกเปลี่ยนเป็น สามสิบห้า บาทค่ะ แล้วอีก สอง อาทิตย์ถัดไปเราต้องการซื้อของชิ้นเดิม แต่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนอ่ะมันเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเจ็ด บาท ทำให้เราก็มีต้นทุนมากขึ้นถูกไหมคะ หรือในทางกลับกันถ้าอัตราแลกเปลี่ยนมันเป็น สามสิบสาม บาท เราก็เหมือนจ่ายเงินน้อยลงในการซื้อของนะคะ ทีนี้พอไปผูกกับการลงทุนค่ะ เหมือนกับว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายในการลงทุนมันก็ขึ้นขึ้นลงลงสวิงตามอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ รวมถึงตอนขายด้วยค่ะ มันก็จะมีความสวิงของอัตราแลกเปลี่ยนที่ทำให้ตัวเลขมันไม่ stable เหมือนการลงทุนเฉพาะในประเทศนะคะสำหรับเลเวลสามค่ะจะเป็นการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลค่ะ แล้วการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลมันมีความเสี่ยงมากกว่า เอ็ม เอ็ม เอฟ ยังไง ก็เพราะว่าในโลกของตราสารหนี้ค่ะ ถ้าเราลงทุนในตราสารหนี้ที่มีอายุยาวๆนะคะ จะมีความเสี่ยงมากกว่าการลงทุนในตราสารหนี้อายุสั้นค่ะ